Yo what's up bro อยู่กับผม Fearise อีกแล้วครับ วันนี้ผมจะมารีวิวโปร Blue Lock กัน หลายๆ คนที่เห็นโปรของผมนะครับ อาจจะมีข้อข้องใจว่าโปรของผมเนี่ย คุ้มค่ากับคุ้มราคาที่จะซื้อหรือเปล่า โดยเสนอราคานะครับ โปรของผมเนี่ยเปิดราคาอยู่ที่ 59 บาทเป็น Blue Lock นะ แล้วผมจะมารีวิวคุณดูว่ามันคุ้มหรือเปล่าสำหรับตัวรันที่เราจะใช้ในวันนี้นะครับ เราจะใช้เป็นซีโน่กัน ถ้าถามว่าทำไมต้องซีโน่นะครับซีโน่เนี่ยขึ้นชื่อว่าส่วนใหญ่สคริปต์หลายๆสคริปต์ไม่รองรับ เพราะฉะนั้นเราจะมาลองสคริปต์ตัวนี้กัน ว่ามันรันในซีโน่ติดหรือเปล่า อีกอย่างนะครับซีโน่เนี่ยเป็นตัวรันฟรีนะ หลายๆตัวอื่นเวฟนี่แบบอันทีละ200อ่ะคุณบ้าหรือเปล่าอ่ะ ถ้าไปเจอแบบค่ายไหนขายแพงหน่อย 250 แพงมาก สคริปต์มันควรจะจบในตัวนะครับ มันไม่ควรจะเสียเงินเพิ่มกับอะไรแบบนี้อีก เพราะฉะนั้นเรามาจะลองที่ ซีโน่กันก่อน ถ้าถามว่าตัวอื่นรันได้ไหม จากการพิสูจน์แล้วก็เก็บข้อมูลมานะครับ สคริปต์ของเรารองรับตัวรันหลากหลายตัวมาก เดี๋ยวผมจะ list ชื่อให้ดูเดลต้าเวฟซีโน่ฟูซัสโซลาร่าอาซิอุสก็คือถ้าซีโน่แม่งรันติด ตัวอื่นแม่งน่าจะชิลนะ เดี๋ยวเราลองรันสคริปต์กันว่ามันรันติดจริงหรือเปล่า แน่รันติดแต่อาจจะใช้เวลานานหน่อยนะครับสำหรับซีโน่เราจะมาลอง test legit กันนะว่าสามารถทำอะไรได้บ้าง อ่ะอย่างแรกนะครับ อันนี้พารูบีเซน walk speed วิ่งเร็วขึ้นนะ อันนี้ทุกคนจะสังเกตนะครับว่าจะวิ่งเร็วขึ้นนิดนึง มันอาจจะดูยากนิดนึงนะ เพราะว่าแบบ สคริปต์ของเรานะครับ ปรับไม่ให้วิ่งเร็วเกินไปเดี๋ยวโดนแบนนะ มึงนึกภาพมึงพุ่งอ่ะ น่าเกลียดเกิน เรามีปรับ jump power นะครับ โดดสูง โดดสูงกว่านิดนึงนะ แล้วนี่ทีเด็ดเลย เปิด hitbox นี่ hitbox ดูดบอลนะ มันจะ bug ๆนิดนึงนะครับ เพราะว่าค่า 30 เนี่ยเป็นค่าคงตัวสูงสุด แต่ว่ามันก็ไม่ได้คงเสถียรขนาดนั้น ผมแนะนำปรับไว้ประมาณ 15 15 นี่แบบการันตีดูดเห็นไหม15 แบบดูดเลย นี่เหนียวหนึบเหนียวแน่น ถ้าปรับ 30 มันจะไม่ได้เสถียรขนาดนั้นนะ มันต้องแบบแช่นิดหน่อยถึงจะดูด นอกจากนี้นะครับเราสามารถปรับ keybind แล้วนะ ในกรณีคุณอยากจะแอคสาวไง ไม่อยากให้สาวรู้ว่าคุณโปร คุณสามารถกดเปิดปิดผ่านตัว HUD ได้นะครับ อย่างที่ตั้งไว้ มี toggle VIP นะ ทำแอคทำตรงแบบเวลาคุณ stream จอใน Discord อะไรเงี้ย ให้เขารู้ว่าคุณเนี่ยเป็น VIP หล่อรวย ไว้เท่าแขน นอกจากนี้นะครับเรามี Infinite Stamina นะ Infinite Stamina ของเราพิเศษกว่าค่ายอื่นนะครับ แม่งเนียนเหี้ยๆดูดิ ผมไม่รู้มีค่ายไหนมีนะแต่แบบผมลองใช้เหมือนจะมีค่ายผมค่ายแรกที่มี ไม่ถ้าไม่ใช่ก็ไม่เป็นไรครับ เรามี Auto Goal Toggle นะครับ อันนี้เป็นฟังก์ชันสำหรับไก่ตันนะครับ สามารถทำให้คุณเนี่ยฟาร์มเวลฟาร์มเงินได้ เห็นไหมมันจะมี UI ชื่อคุณ Money แล้วก็เลเวล อันนี้เหมาะสำหรับแบบคนเปิดหลายจอ หรือถ้ามือถือคุณแบบไม่ค่อยดีแต่ว่าอยากจะแบบหาเงินไง อันนี้คุ้ม ฟังก์ชันต่อมานะครับ Team and Position อันนี้เอาไว้เลือกทีมอัตโนมัตินะ เดี๋ยวเราปิดไก่ตันนั้นก่อน แน่หล่อเลยหล่อเลยอ่ะสมมุติคุณอยากจะแบบซื้อโปรไปเพื่อ เลือกทีมง่ายไง แต่แม่งเอ้ย เจ้าปาเจ้ากรรมอยากจะเป็นกองหน้า แต่ไม่ได้เล่นสักที อันนี้จะดี นี่เห็นไหมมันจะพาคุณเข้ามา ในกรณีที่อยู่ในเกมแล้วโปรจะไม่ทำงานนะครับ ถัดมาที่ฟังก์ชัน OP นะครับ อันนี้อัปเดตมาใหม่ในฟังก์ชันเลยนะ Geyser Impact เดี๋ยวให้ดูมัน Geyser Impact ยังไง กดตัว K เพื่อเปิดใช้งานนะครับ ปิ้วปักปักนี่เหมือนในมังงะเป๊ะไอ้เหี้ยไม่ Geyser Impact ให้แม่งรู้ไป คือแม่งเลื้อนมากไอ้เหี้ย คือแม่งเลื้อนมาก แล้วพวกคุณดู มันไม่ Geyser Impact ตรงไหน อยู่ฟากหนึ่งแม่งหันมา ไอ้เหี้ยโกก็โกเหอะ มึงเรียกมาทั้งแบบ นะ เรียกมาทั้งลีกเลยมึงไม่ไหวหรอก ถัดมานะครับเป็นฟังก์ชันของ no cooldown skill นะ อันนี้เป็นพวกของ steal แบบบาจิระของ Edible ของนางินะ ซึ่งพวกผมพยายามสุดความสามารถแล้วนะครับ แต่น่าเสียดายที่ฟังก์ชันนี้จะใช้ได้เฉพาะผู้ใช้เวฟเท่านั้น มาที่ฟังก์ชัน spin นะครับ อันนี้เป็น spin lock นะ สามารถทำให้คุณ spin เลือกตัวละครได้เป็น feel เหมือน Infinite Spin แต่ว่าอันนี้ต้องมีเงินมันเลยก็เลยเรียกว่า auto spin แทนโดยที่ตรงนี้นะครับ คุณจะสามารถล็อกได้ว่า คุณอยากให้มันเป็นตัวละครอะไรนะ เราสามารถติ๊กได้มากกว่าหนึ่งอะไรเงี้ยนะอันนี้เหมาะกับแบบพ่อค้าไก่ตันนะครับ พวกคนไหนใช้ไก่ตันอยากจะแบบฟาร์มเงินมาสุ่ม spin เนี่ยอันนี้เหมาะ เนี่ยจุนเจือครอบครัวไปดิ แล้วนี้นะ อันนี้ฟังก์ชันสลับเรือนนะครับ จาก researching ของผมนะ พวกใช้โปรนี่มันเหมือนกันหมดนะครับ พวกเกียน พวกเดียวกันแน่ เราจะสามารถทำแบบนี้ได้นะครับ auto goal spamming ก็คือมึงเลื้อนขนาดไหนอ่ะ ไอ้เฮียแม่งเอาบอลยัดโกอ่ะ ไม่รู้กดมาจากยุคพระเจ้าเห่าไหนมานะ แต่แบบเหมือนเด็กจะชอบนะครับอะไรยัดมา auto teleport to ball นี่เลื้อนที่หมายเลย warp combo ปุ้ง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 เปิดทีแม่งเป็นฟังก์ชันไก่ตันนะเฮียแต่อันนี้ ต้องลองมีคนนะถึงจะเลื้อน อ่ะ เรามาที่ฟังก์ชันด้านล่างนะครับ Teleport L Player อันนี้ผมไม่เคยลองนะ คนเขียนโค้ดเพิ่งอัพมาใหม่นะฮะ ต้องขอบคุณมาก นี่ โอ้โหเลื้อน เลื้อนจัด แค่คลิกเดียวเสี่ยวทั้งทีม Freeze L Player หน้า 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 เป็นพระเอกมังงะอยู่เวลาไอ้เหี้ย แล้วปลด freeze ไง อ๋อ ปลด freeze ด้านล่างปึ๊บ เห็นไหม เห็นไหม แม่งเลื้อนขนาดไหน เอ้ยมึงอะ ขอบอลหน่อย เปิด Geyser Impact ว้าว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 ปง ยัดแค่ดูไม่ออกเลยกูทำโกอ่ะโห นั่งแดกปั๊บคอนเลยน้อง ยัดแม่แม่งโคตรเกรียนอ่ะ ซึ่งถ้าใครอยากจะได้โปรดีๆแบบนี้ไปเล่นในราคา 59 บาทนะครับ ลิงก์ใต้ description ผมขาย ถ้าสมมติสั่งซื้อไม่เป็น เดี๋ยวเราจะทำวิดีโอไว้ใต้คลิปเช่นกันครับ ไม่ต้องห่วง ผม take care ทุกคนอยู่แล้ว